สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม The Land ซึ่งเกมนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมาย เพราะว่าจาก part ที่แล้วผมไม่สามารถระบายเจ้าข้าวออกได้ทัน เพราะจากว่ามันมีอยู่ 200 กว่าอัน ตอนนี้ก็ลดมาเหลือ 100 กว่าอันแล้ว เอาล่ะ วันนี้ผมจะพาไปดูฟาร์มเพิ่มเติมกันว่าผมสร้างอะไรเพิ่มบ้าง จริงๆก็ไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มหรอก ก็วุ่นใหญ่แต่กับการที่จะระบายข้าวออกไงทัน เพราะว่ามันไม่สามารถเก็บเลเวลเพิ่มได้เลย มัน <laughs> เก็บอะไรเพิ่มไม่ได้เลยนี่ดูสิครับเนี่ย มันเก็บอะไรเพิ่มได้เลยเดี๋ยวเก็บขนมปังก่อน ขนมปัง ทำขนมปังเพิ่ม เพราะว่าจะได้ระบายข้าวออก แล้วก็อาหารสัตว์ก็คือผมไม่สามารถทำอาหารวัวได้ เพราะว่ามันไม่สามารถเก็บข้าวได้ ถ้าไม่ระบายออกก็เก็บข้าวได้นะ แป๊บเดียวเต็มแล้ว แล้วก็ปลูกข้าวต่อ แป๊บเดียวมันเต็มจริงนะ เพราะว่าผมไม่สามารถเอาไปทำอาหารอื่นต่อได้เลย มันเต็มแล้วเนี่ย เห็นไหม มันเต็มแล้ว แล้วก็เบอร์ 13 นี่ดูสิเหลือ 180 อันอะ ผมไม่รู้ว่าจะต้องเอาออกยังไงอะ ไอ้นั่นใครอะ ไหนไปคุยหน่อยสิ ใครวะ โอ้ไม่หลอด ช่วยฉันอะไรวะ โอ้ อยากได้กะหล่ำปีเหรอ โทษทีนะ เราก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันน่ะ เอาไป เอาไป ไป ไปเอามานี่ก่อน เออ เอาไป โพเฮด ได้มาเลเวล แล้วก็ตาอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าตามทำอะไร ผมไม่ได้ไปดูเพิ่มเติมเลย เอาล่ะ เอาครีมแล้วก็ชีส ดิเพิ่มเพราะว่ามันเอาไปขายได้ นี่ แล้วก็เก็บทีก็ได้เลเวลเยอะมาก แล้วก็นี่ สเต็ก เนื้อหมู เป็นหมูที่ unlimit ก็คือเอาเนื้อมันมา แล้วก็มันก็ไม่ตายด้วย มันเป็น unlimit จริงๆ ดูกระดานนี้ นี่เห็นป่ะ เอามาส่งกระดานนี้จะได้เลเวล แล้วก็ตังค์ที่เยอะกว่ามากๆ มาขยายฟาร์มดีกว่า เริ่มจากไอ้แปลงข้าวนี้ก่อนเลย แปลงปลูกผัก แปะไป แปะอัน แล้วก็แปะอีกอัน โห เด็กแว้น เอา ได้แค่3อันเหรอ แล้วปลูกอะไรดี ปลูกอะไรดีครับ ปลูกอะไรดี ปลูกวีดกับ กับ นี่ onion แล้วก็ sugar เอ้ย มัน ปลูก wheat เพิ่ม ปลูก wheat เพิ่ม เพราะว่าต้องเอาไปผลิตอาหารสัตว์ ไอ wheat มันระบายออกได้แล้ว เอ้ย นี่ใครอะ คนเดิมเหรอ เอาไม่ใช่ เฮ้ย ไอ้นี่มันหล่อเท่ ทราวิสสกอต ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละคน อะไร เอาอะไร เอา wheat เหรอ เอาไป ไอ้หนู เราเตรียมใจให้ มา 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 ไอ้ทราวิส ผู้หล่อเท่มาก โอเค แล้วไงต่อ มัน โอ้ เต็มอีกแล้วใช่ไหม มันคือเก็บไปเดียวก็เต็มอ่ะ ดูดิ คนผมจะไม่ปลูกข้าวนะ จะปลูก wheat เอา wheat มาลง นี่มีต้นแอปเปิลนี่ แอปเปิลวาง น่าจะจัดสวนใหม่ดีกว่า เดี๋ยววางตรง ไม่ ใครไม่จะ วางไหนดีวะ เนี่ย อันเนี้ยมันต้องไปหากับอันเนี้ย ซึ่งมันสุ่ม drop อะ มันสุ่ม drop แต่ละตาที่เป็น quest มันมาให้ก็ไม่ได้ทุกตา ก็คือต้องทำนานมาก หลังจากที่ผมคิดอยู่นานว่าจะเอาแอปเปิลวางตรงไหนเนี่ย ผมคิดว่าผมจะวางมันข้างหน้าคอกสัตว์นี่แหละ วางไว้ตรงเก้าอี้สีชมพูเนี่ย ให้มันจัดเป็นสวนดูง่ายๆ เอาวางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้กัน แล้วก็ขาดอะไรวะ ขาด มันก็ตรงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาวางใกล้ๆอีก มีอะไรให้วาง นี่ เอา นี่ดีกว่า ต้นสีชมพู ต้นอะไรไม่รู้แต่คือมันเรียกว่าต้นสีชมพู เอาต้นสีชมพู2ต้นมาวางริมข้างนี้ วางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้อีกที่หนึ่ง คือเราสร้างเสร็จ นี่ก็สวยละเอาล่ะ เดี๋ยวไปดูเจ้านกฮูกมันเอาอะไร หอย หอย6อันเหรอ ไปหาหอยที่ไหนวะ อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ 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 หอย หอย ดราเคีย เออ นี่ ขุดหอย ทุกคนเกมนี้มันขุดหอย ขุดหอย นี่ก็ขุดหอย ขุดได้6อันอ่ะ อันนึงก็ได้หอยอันนึงอ่ะ ถ้าขุดครบ6อันก็ไป ขุดหอยอีกอันนึง ขุดอีกอันนึง กี่อันแล้ววะ ครบ6ยัง เฮ้ย นั่นใครอ่ะ ไอ ไอริช มันเป็นเห็ดเหรอ เป็นเห็ด อย่าไปยุ่งกับมันเลย เดี๋ยวมันจะทำให้เรากลายเป็นเห็ดด้วย ไอคนพวกนี้มันแปลก <laughs> 5 3 ขาดอีกอันนึง ขาดอีกอันนึงไปหาไหนว่า แถวนี้ก็ไม่มีละ ต้องซูมดู ว่ามันจะมีหอย หรือเปล่า หาดู หาดู ไปกดโดนว่ะ ไม่เป็นไร คุยกับมันหน่อย เคลลี่ เอาอะไรเหรอ เคลลี่ onion เสียใจด้วย เราไม่มี onion onion เราหายากมาก หรือว่าไปเก็บให้มันดีวะ หาหอยก่อนดีกว่า อันนั้นไง เจอหอยแล้ว ขุดหอย อ่ะ เอามาให้ไอ้นกฮูกนี่ แล้วไงต่อ รออีก 20 นาที รออีก 20 นาทีเพื่อได้ quest ต่อไป เอาล่ะ ทำไงต่อ เฮ้ย ไอ้นั่นใครอะ ไอ้คนเดิมแน่เลย ที่เจอเมื่อ part ที่แล้วอะ มันชื่อ มิคามิ ทำไมไม่ชื่อมิคาสะวะ เหมือนมิคามิเขาอยากได้ wheat flour นี่มีอยู่ถุงนึงพอดี มาเอาไป แต่ว่ามันมาจากไหนว่า wheat flour ไปทำไงวะ wheat flour หรือว่าเราทำได้วะ อันไหนวะ อันไหน อันนี้ไม่ใช่ นี่เครื่องทำขนมปัง อันนี้ที่ทำเนย ก็ทำ wheat flour ได้ไหมวะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ wheat flour อันไหนวะ อันนี้ อันไหน wheat flour อะ นี่ ทำแป้ง นี่ แล้วก็ ข้าว wheat ข้าว flour นี่ ซื้อเพิ่มเพื่อระบาย wheat ระบาย wheat เกี่ยวข้าว อ่ะ นี่ขนาดเอาไปเยอะแล้วมันยังเต็มเลยเนี่ย ปลูก wheat ต่อ ปลูก wheat เลื่อนยากเนาะเกมนี้ เกี่ยวแป๊บเดียวก็เต็ม ปลูก แล้วก็เกี่ยว แล้วก็เต็ม แล้วก็ปลูก ลงมา ปลูก ปลูก แล้วก็เกี่ยว แล้วก็เต็ม เกี่ยวได้อันเดียวแล้วก็เต็มเนี่ย อีกอันนึงเกี่ยวได้ไหมวะ เกี่ยวไม่ได้ เต็ม เต็ม แล้วไงต่อ ทำไงต่อ หมุนเล่นแล้วไม่รู้จะทำอะไร อันนี้เสร็จแล้ว ต้นไม้สีชมพูของเรา แล้วก็นี่ ผมว่าเอาเก้าอี้ เมื่อกี้ปลดล็อกเก้าอี้มาเลเวล 13 เอาเก้าอี้มาวางตรงไหนดี วางตรงนี้ดีไหม ไม่ มันไม่สวย วางนี้ นี่ วางกึ่งกลางระหว่างต้นไม้ วางไม่ได้หรอก เหยียบต้นไม้ออก ต้นไม้ ไอ้นี่นี่ วาง เหยียบออก แล้วก็เอาเก้าอี้มาวาง ตรงนี้ มันไม่กึ่งกลางอ่ะ ไม่เป็นไร แต่วางชิดทางซ้ายแล้วกัน ทำไมมันหน่วงๆ กดไม่ค่อยออกเลย เฮ้ย เรายังไม่ได้ให้ไอ้นั่นมันเลยนี่หว่า ยังไม่ได้ให้โอเนียนกับไอ้เชฟนั่นเลย แล้วก็อีกตัววางไหน อีกตัวนี่ เอามาวางดูสวนเล่นตรงนี้ นี่ วางสวนเล่นตรงนี้ ไม่ เอามาวางดูสวนตรงนี้ เต็ม เก็บไม่ได้ ทำอะไรต่อดีอะ ดูนี่ นี่คือฟาร์มของผมปัจจุบัน สวยมากครับ สวยสุดที่ผมจะทำได้แล้ว เอาล่ะ วันนี้ผมว่าก็พอแค่นี้ดีกว่า แล้วเจอกัน part หน้า บ๊ายบายครับ